สวัสดีค่ะ ปลายปี 2568 ที่ผ่านมา ภาพน้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลา คงผ่านตาพวกเรากันมาทุกคนแล้วนะคะ ทั้งภาพรถจมน้ำภาพคนรอความช่วยเหลืออยู่บนหลังคา มันกลายเป็นแบบภาพจำของภัยพิบัติครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งไปเลย วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันให้ลึกกว่าภาพข่าวที่เราเห็นกันค่ะ คือเรามีข้อมูลในมือหลายชุดมากเลย ทั้งภาพถ่ายดาวเทียมจากGISTDA มีรายงานจากปภพ มีบทวิเคราะห์ความเสียหายทางเศรษฐกิจ ไปจนถึงเอกสารยุทธศาสตร์การรับมือของเมืองหาดใหญ่เองเลย แต่ข้อมูลชิ้นที่น่าสนใจที่สุด และเป็นเหมือนแกนของเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้ คือความจริงที่ว่า หาดใหญ่เป็นเมืองที่ขึ้นชื่อเรื่องการเตรียมตัวรับมือน้ำท่วมมาเป็น 10 ปีเลยนะคะ มีแผน มีระบบเตือนภัย มีรางวัลการันตีด้วย
ใช่ครับ คือเรียกว่าเป็นเมืองต้นแบบเลยก็ว่าได้ ที่อื่นๆ มาดูงานกันเยอะมากในเรื่องนี้
นั่นแหละค่ะ คือคำถามใหญ่ของเราในวันนี้ ในเมื่อเป็นเมืองที่เตรียมตัวดีขนาดนั้น แล้วทำไมถึงยังเกิดความเสียหายมหาศาลขนาดนี้ได้ ช่องว่างระหว่างแผนที่ยอดเยี่ยมกับความจริงที่เกิดขึ้นในสนาม มันอยู่ตรงไหนกันแน่ วันนี้เราจะมาเจาะลึกหาคำตอบเรื่องนี้กันค่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่ภาพใหญ่ที่สุดก่อนเลยดีกว่านะคะ ข้อมูลจากดาวเทียมของGISTDA วันที่ 24 พฤศจิกายน มันบอกอะไรเราบ้างคะ สเกลของน้ำท่วมครั้งนี้มันใหญ่แค่ไหน
ครับ ข้อมูลจากGISTDAเนี่ยระบุตัวเลขพื้นที่น้ำท่วมขังใน 7 จังหวัดภาคใต้ไว้ที่ประมาณ330,000 กว่าไร่ ซึ่งเป็นตัวเลขที่แบบใหญ่จนหลายคนอาจจะนึกภาพตามไม่ออก ถ้าจะให้เปรียบเทียบง่ายๆนะครับ ลองนึกภาพพื้นที่กรุงเทพชั้นในทั้งหมดเลย ตั้งแต่สยามอโศกสาทรสีลม ไปจนถึงเขตเมืองเก่า จมอยู่ใต้น้ำทั้งหมด นั่นคือสเกลที่เรากำลังพูดถึงกันอยู่ครับ
โห พอเทียบแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเลยค่ะ
และที่น่ากังวลกว่าขนาดของพื้นที่ก็คือสิ่งที่อยู่ในพื้นที่นั้นๆครับ ทั้งบ้านคน โรงพยาบาล สถานที่ราชการ ถนนสายหลัก คือมันถูกตัดขาดทั้งหมดเลย
แล้วข้อมูลดาวเทียมพวกนี้มันช่วยอะไรในสถานการณ์จริงได้บ้างคะ นอกจากการบอกว่าน้ำท่วมที่ไหน
โอ้โห มันคือเครื่องมือเปลี่ยนเกมในการบัญชาการเลยครับ ในอดีตเนี่ย เวลาเกิดภัยพิบัติ ทีมช่วยเหลือภาคพื้นดินจะเหมือนคนตาบอดเลย ทำงานตามรายงานที่ส่งเข้ามา ซึ่งอาจจะช้าไม่ครบถ้วน
อืม
แต่ข้อมูลจากGISTDAที่ส่งตรงให้หน่วยงานในพื้นที่ มันละเอียดถึงขั้นที่ว่า ถนนเส้นไหนที่รถใหญ่ยังพอผ่านได้ หรือหลังคาบ้านกลุ่มไหนที่ยังไม่มีทีมช่วยเหลือเข้าไปถึง มันเปลี่ยนการคาดเดาเป็นการสั่งการที่แม่นยำในสนามรบเลยครับทำให้การส่งความช่วยเหลือตรงจุด แล้วก็ รวดเร็วกว่าเดิมมาก
เหมือนมีตาจากฟ้าช่วยชี้เป้าให้แบบ real time เลยนะคะ ซึ่งประชาชนทั่วไปก็เข้าถึงข้อมูลพวกนี้ได้ด้วยใช่ไหมคะ ผ่านแอปที่ชื่อเช็คน้ำ
ใช่ครับ ประชาชนสามารถใช้ติดตามสถานการณ์รอบตัวได้เองเลย ซึ่งในภาวะวิกฤตแบบเนี้ยข้อมูลคือสิ่งสำคัญที่สุดในการตัดสินใจว่าจะอพยพไหม หรือจะเตรียมตัวยังไง
ที่น่าสะเทือนใจกว่า คือสิ่งที่เกิดขึ้นกับผู้คนที่อยู่ใต้ผืนน้ำนั้น ข้อมูลจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หรือปภ.น่าจะทำให้เราเห็นภาพนั้นชัดขึ้น
ครับ ตัวเลขจากปภ.สรุปณวันที่ 1 ธันวาคมเนี่ยบอกว่ามีประชาชนได้รับผลกระทบกว่า 640,000 ครัวเรือนใน 10 จังหวัด
600,000 กว่าครัวเรือน ถ้าคิดแบบคร่าวๆครัวเรือนละ 3 คน ก็เท่ากับประชากรเกือบ 2 ล้านคนที่ชีวิตพลิกผันไปหมดเลย และที่น่าสลดใจที่สุดคือตัวเลขผู้เสียชีวิต ณ วันที่ 7 ธันวาคม มีรายงานยืนยันแล้ว 31 ราย
ครับ
เฉพาะที่สงขลาจังหวัดเดียวก็ 10 รายแล้วค่ะ มีการเปิดศูนย์พักพิงชั่วคราว 213 แห่ง อย่างที่มอ.หาดใหญ่ก็รับผู้อพยพเข้าไปเป็นพันคนเลย แต่ก็มีรายงานออกมาเรื่อยๆว่า ของใช้จำเป็นพื้นฐานอย่างสบู่ แปรงสีฟัน หรือว่าผ้าอนามัยขาดแคลนอย่างหนักเลย
ซึ่งพอชีวิตประจำวันของผู้คนหลายแสนคนต้องหยุดชะงักแบบนี้ ผลกระทบมันไม่ได้จบแค่ในครัวเรือนนะครับ แต่มันลามไปสู่ภาพรวมทางเศรษฐกิจทันทีเลย เหมือนโดมิโนล้มเลยครับ
แน่นอนเลยค่ะ พอเมืองที่เป็นศูนย์กลางของภาคใต้เป็นอัมพาตแบบนี้ ความเสียหายทางเศรษฐกิจคงมหาศาลแน่ๆ มีการประเมินตัวเลขออกมาบ้างไหมคะ
มีครับ มหาวิทยาลัยหอการค้าไทยประเมินความเสียหายเบื้องต้นไว้ที่ 10,000 ล้านบาท
10,000 ล้าน
ครับ อันนี้คือถ้าสถานการณ์คลี่คลายได้ในสัปดาห์เดียวนะครับ แต่เราก็เห็นว่ามันยืดเยื้อกว่านั้น ซึ่งตัวเลขก็อาจจะพุ่งไปได้ถึง 15,000 หรืออาจจะ 20,000 ล้านบาทเลย
20,000 ล้านบาทตัวเลขมันมาจากไหนบ้างคะ ช่วยแจกแจงให้เห็นภาพหน่อยได้ไหม
มันแบ่งเป็น 2 ก้อนใหญ่ ๆ ครับ ก้อนแรกประมาณ 7,000 ล้านบาท คือความเสียหายเชิงรายได้ที่หายไป ลองนึกภาพตามนะครับ โรงงานผลิตของไม่ได้ ร้านค้าเปิดไม่ได้ เกษตรกรเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ได้
การขนส่งก็หยุด
ใช่ครับ การขนส่งหยุดชะงัก นักท่องเที่ยวจากมาเลเซียที่เคยข้ามมาใช้จ่ายเงินทุกสุดสัปดาห์ก็เข้ามาไม่ได้ มันคือโอกาสทางธุรกิจที่แบบระเหยไปในอากาศเลย
อืม
ส่วนอีกก้อนประมาณ 3,000 ล้านบาท คือความเสียหายต่อทรัพย์สินโดยตรง ก็คือค่าซ่อมแซมบ้านเรือน รถยนต์ ถนนหนทาง ระบบสาธารณูปโภคที่ต้องสร้างกันใหม่ทั้งหมด
แล้วทำไมสงขลาถึงเป็นจังหวัดที่โดนหนักที่สุดคะ ทั้งในแง่ชีวิตคนและเศรษฐกิจ
เพราะหาดใหญ่คือหัวใจทางเศรษฐกิจของภาคใต้เลยครับ ไม่ใช่แค่เมืองท่องเที่ยวนะครับ แต่เป็นศูนย์กลางการค้า การกระจายสินค้า และการคมนาคมทั้งหมด พอหาดใหญ่จมน้ำมันก็เหมือนกับเศรษฐกิจของทั้งภาคใต้เกิดภาวะหัวใจวายเฉียบพลันเลย การหมุนเวียนของเงินของสินค้ามันหยุดไปดื้อๆเลย ผลกระทบมันเลยรุนแรงและเป็นลูกโซ่ไปทั่วทั้งภูมิภาค
โอเคค่ะ ตอนนี้เราเห็นภาพความเสียหายที่ชัดเจนมากแล้ว ทั้งในมุมกว้างและในชีวิตผู้คน ทีนี้เรามาเข้าสู่คำถามสำคัญกัน ทำไมต้องเป็นหาดใหญ่ แน่นอนว่าใครๆก็รู้ว่าหาดใหญ่เป็นพื้นที่ราบลุ่มแอ่งกระทะ แต่มันคงไม่ใช่แค่นั้นใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ ลักษณะทางภูมิศาสตร์เป็นแค่จุดเริ่มต้น มันเหมือนเป็นคนที่เกิดมาพร้อมกับโรคประจำตัวที่เสี่ยงอยู่แล้ว คือเป็นแอ่งที่น้ำจากทุกทิศทาง
อืม
ทั้งจากอำเภอสะเดา จากเขาคอหง จะไหลมารวมกันที่คลองอุตภเปาซึ่งเป็นเส้นเลือดหลักที่ผ่ากลางเมือง แต่ครั้งนี้มันมีปัจจัยเร่งที่รุนแรงมากเข้ามาซ้ำเติม
ซึ่งก็คือปริมาณฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ 300 ปีตามข้อมูลของกรมชลประทาน แค่ฟังชื่อก็รู้สึกว่าเกินจะรับมือไหวแล้วนะคะ ปริมาณฝนสะสม 3 วันสูงถึง 630 มิลลิเมตร
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ เหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่ที่หาดใหญ่เมื่อปี 2553 ที่เราว่าหนักมากๆแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตอนนั้นฝนสะสมสูงสุดอยู่ที่ 428 มิลลิเมตร
โอ้โห
ครั้งนี้มากกว่าเดิมเกือบ 50%เลยนะครับ มันเหมือนเราออกแบบแก้วน้ำมาให้รับน้ำได้ 1 ลิตร แต่มีคนเทน้ำใส่ 1.5 ลิตร ยังไงมันก็ต้องล้นครับ
ฟังดูเหมือนเป็นเหตุสุดวิสัยจากธรรมชาติล้วนๆเลยนะคะ แต่ตอนต้นรายการเราทิ้งปมไว้ว่าหาดใหญ่คือเมืองที่เตรียมตัวมาอย่างดี แสดงว่ามันต้องมีอะไรมากกว่าเรื่องของฝนตกหนักแน่
นี่แหละครับ คือหัวใจของเรื่องทั้งหมดเลย ถ้าเราไปดูเอกสารยุทธศาสตร์การรับมือของเมืองหาดใหญ่ ที่ทำไว้ตั้งแต่ปี 2557 หรือย้อนไปดูโครงการที่ชื่อว่า ACCRN ซึ่งเป็นเครือข่ายเมืองในเอเชียเพื่อรับมือการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ
ๆ อ๋อ ค่ะ
จะเห็นว่าผู้เชี่ยวชาญและคนในเมืองรู้มาตลอดว่าสักวันหนึ่งจะต้องเจอกับภาวะฝนตกหนักสุดขั้วหรือ extreme rainfall แบบนี้
หมายความว่าเรื่องฝน 300 ปีถูกคาดการไว้อยู่ในแผนแล้วเหรอคะ
ใช่ครับ ในแผนยุทธศาสตร์ ระบุชัดเจนเลยว่า ผลกระทบจากภาวะโลกร้อน จะทำให้ภาคใต้มีปริมาณฝนตกหนัก และชุกขึ้นเรื่อยๆ โครงการ ACCRN ที่ทำมาก่อนหน้านั้นเป็น 10 ปี คือความพยายามที่จะสร้างภูมิคุ้มกันให้เมืองล่วงหน้าเลยครับ
เขาทำอะไรกันบ้างคะ
มีการสร้างเครือข่ายอาสาสมัครเตือนภัยในชุมชน ติดตั้งสถานีวัดระดับน้ำอัตโนมัติ จัดทำแผนที่เสี่ยงภัย ซ้อมแผนอพยพกันเป็นประจำ จนเคยได้รับรางวัลเลิศรัฐสาขาการบริหารราชการแบบมีส่วนร่วมมาแล้วด้วยนะครับ
ฟังดูแล้วเป็นแผนที่ยอดเยี่ยมมากเลย แล้วอะไรที่ทำให้แผนดีๆ นี้เหมือนจะใช้ไม่ได้ผลในสถานการณ์จริงคะ
ปัญหาก็คือในขณะที่เมืองกำลังสร้างภูมิคุ้มกันด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่ง เมืองก็กำลังบั่นทอนตัวเองไปด้วยครับ
หมายความว่ายังไงคะ
การขยายตัวของเมืองหาดใหญ่ช่วงหลายสิบปีที่ผ่านมา เป็นไปอย่างรวดเร็วมาก มีการสร้างอาคารบ้านเรือน ขวางทางน้ำธรรมชาติ มีการถมที่ลุ่ม ซึ่งเคยเป็นแก้มลิง หรือพื้นที่รับน้ำตามธรรมชาติไปทำโครงการจัดสรร
อ๋อ
มันเหมือนกับว่าเรากินยาเพิ่มภูมิคุ้มกัน แต่ก็ยังสูบบุหรี่จัดทุกวัน สุดท้ายร่างกายมันก็สู้ไม่ไหว
เหมือนกับว่าการพัฒนากับการป้องกันมันเดินสวนทางกัน
ถูกต้องครับ เมืองต้องสู้กับศึกสองด้านพร้อมกัน คือภัยธรรมชาติที่รุนแรงขึ้น และผลพวงจากการพัฒนาเมืองในอดีตที่ ไม่ได้คำนึงถึงมิติของภัยพิบัติมากพอ ดังนั้นพอเจอฝนระดับ 300 ปีเข้าไป ระบบป้องกันที่ออกแบบและวางแผนไว้สำหรับสถานการณ์ปกติ หรือรุนแรงปานกลาง มันเลยเอาไม่อยู่
เข้าใจแล้วค่ะ เท่ากับว่าเรามีแผนที่ดี แต่ต้องเจอกับพายุที่แรงเกินคาด แถมยังมีจุดอ่อนภายในที่สะสมมานาน แล้วพอถึงวันเกิดเหตุจริงๆอะสถานการณ์หน้างานอะเป็นอย่างไรบ้างคะ ระบบการตอบสนองการช่วยเหลือมันเกิดอะไรขึ้น
จุดที่ล้มเหลวอย่างชัดเจนที่สุดในภาวะวิกฤตครั้งนี้ คือระบบการสื่อสารครับ จากรายงานภาคสนามพบว่า ทั้งสัญญาณโทรศัพท์และอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ประสบภัย ล่มเกือบทั้งหมด
ซึ่งมันส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่เลยใช่ไหมคะ
เป็นอย่างยิ่งเลยครับ การสื่อสารคือหัวใจของการจัดการภัยพิบัติ ลองนึกภาพตามนะครับ เมื่อศูนย์บัญชาการไม่สามารถติดต่อทีมกู้ภัยภาคสนามได้ พวกเขาก็ไม่รู้ว่าทีมไหนอยู่ตรงไหน ต้องการการสนับสนุนอะไร หรือพื้นที่ไหนวิกฤตที่สุด
อืม
ในทางกลับกันประชาชนที่ติดค้างอยู่ก็ไม่สามารถโทรขอความช่วยเหลือได้ มันเหมือนทุกคนกลายเป็นคนตาบอดหูหนวกทันที การช่วยเหลือเลยกลายเป็นไปตามยถากรรม ขาดการประสานงานที่มีประสิทธิภาพ
ซึ่งภาพความโกลาหลนี้มันก็สะท้อนออกมาในเสียงของประชาชนบนโลกออนไลน์ด้วยใช่ไหมคะ เห็นข้อมูลที่กรมประชาสัมพันธ์รวบรวมไว้มีทั้งสองด้านเลย
ใช่ครับ ด้านหนึ่งก็มีเสียงขอบคุณ ดีใจที่เห็นถุงยังชีพ เห็นเจ้าหน้าที่เข้ามาถึงพื้นที่ ซึ่งก็เป็นกำลังใจให้คนทำงานอย่างมาก แต่อีกด้านหนึ่งซึ่งเป็นเสียงที่ดังมากเช่นกัน คือความรู้สึกน้อยใจ โกรธที่ตัวเองอยู่ในพื้นที่ประสบภัย แต่กลับไม่มีใครเข้ามาเลย
ค่ะ
บางคนรอความช่วยเหลือเป็นวันๆ และที่ถูกวิจารณ์หนักมาก คือเรื่องขั้นตอนการขอรับเงินเยียวยา ที่กำหนดให้ต้องถ่ายรูปบ้านที่เสียหายเป็นหลักฐาน
ในสถานการณ์ที่ไฟฟ้าก็ไม่มี โทรศัพท์ก็ชาร์จไม่ได้ แค่เอาชีวิตรอดก็ลำบากแล้ว ยังต้องมากังวลเรื่องเอกสารอีก
นั่นแหละครับ คือภาพสะท้อนที่ชัดเจนที่สุดของช่องว่างระหว่างแผนบนกระดาษ กับความโกลาหลในสนาม แผนอพยพ แผนเยียวยาที่ออกแบบมาอย่างดีในห้องประชุม มันอาจจะดูสมเหตุสมผล แต่พอเจอสถานการณ์จริงที่ทุกอย่างพังทลาย
อืม
ความตื่นตระหนก ความต้องการที่หลากหลายและเร่งด่วนของผู้คน มันทำให้แผนที่วางไว้ดูซับซ้อนและไม่ตอบโจทย์ในทันที
แสดงว่าบทเรียนสำคัญคือ แผนที่ดีอย่างเดียวไม่พอ แต่ต้องยืดหยุ่นพอที่จะรับมือกับความโกลาหลหน้างานได้ด้วย
ถูกต้องครับ เหตุการณ์ฝน 300 ปีครั้งนี้ มันเป็นสถานการณ์ที่เรียกว่า เกินขีดจำกัด หรือ System Shock คือมันช็อกระบบทั้งหมดจนพังไปชั่วขณะ มันเผยให้เห็นว่าแม้แต่เมืองที่เตรียมตัวดีที่สุดอย่างหาดใหญ่ ก็ยังมีจุดเปราะบางเมื่อเจอกับภัยพิบัติที่เกินกว่าที่คาดการไว้ในระดับสูงสุด มันคือบทเรียนราคาแพงที่ธรรมชาติสอนเราว่า การเตรียมพร้อมไม่ใช่แค่การมีแผน แต่คือการสร้างระบบที่สามารถล้มแล้วลุกได้เร็วด้วย
ฟังทั้งหมดแล้ว สรุปได้ว่า อุทกภัยครั้งนี้ มันไม่ใช่เรื่องของปัจจัยใดปัจจัยหนึ่งเลยจริง ๆ นะคะ
มันคือผลพวงของพายุที่สมบูรณ์แบบ หรือ a perfect storm อย่างแท้จริงครับ เริ่มจากภูมิศาสตร์ที่เปราะบางเป็นทุนเดิม มาเจอกับสภาพอากาศที่รุนแรงสุดขั้วจากภาวะโลกร้อน แล้วถูกซ้ำเติมด้วยแรงกดดันจากการเติบโตของเมืองที่ขาดการวางแผนที่ดีพอในอดีต และสุดท้ายคือ ระบบการรับมือที่ถูกออกแบบมาอย่างดี แต่ก็ยังมีขีดจำกัดเมื่อเจอกับสถานการณ์ที่เกินความคาดหมาย ทุกอย่างมันประดังเข้ามาพร้อมกันพอดีเลยครับ
จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด มันมีภาพสองภาพที่ซ้อนกันอยู่อย่างน่าสนใจนะคะ ด้านหนึ่งเราเห็นประวัติศาสตร์การวางแผนรับมือภัยพิบัติระยะยาวที่น่าชื่นชมของหาดใหญ่ แต่อีกด้านเราก็เห็นความเป็นจริงในภาวะวิกฤตที่ยังทิ้งให้ประชาชนรู้สึกว่าการช่วยเหลือมันล่าช้าและเต็มไปด้วยอุปสรรค เลยอยากจะทิ้งท้ายเป็นประเด็นชวนคิดสำหรับทุกคนที่กำลังฟังอยู่นะคะ จากข้อมูลทั้งหมดนี้มันชี้ให้เห็นว่าแค่การมีแผนที่ดี มันอาจจะไม่ใช่คำตอบสุดท้ายอีกต่อไปแล้วคำถามสำคัญที่น่าจะอยู่กับเราไปอีกนานก็คือ เราจะลดช่องว่างระหว่างยุทธศาสตร์ที่ยอดเยี่ยม กับความเป็นจริงที่โกลาหลในสนามได้อย่างไร อะไรคือสิ่งที่ขาดหายไประหว่าง แผนที่วางไว้อย่างดีกับความรู้สึกของผู้คนที่กำลังรอคอยความช่วยเหลืออย่างสิ้นหวัง ในขณะที่ระดับน้ำกำลังสูงขึ้นเรื่อยๆ ทุกนาที บางทีคำตอบอาจจะไม่ได้อยู่ที่การสร้างแผนที่สมบูรณ์แบบขึ้นไปอีก แต่อาจจะอยู่ที่การสร้างระบบที่ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ และพร้อมที่จะปรับตัวในภาวะวิกฤตได้อย่างรวดเร็วที่สุดก็เป็นได้ค่ะ